สวัสดีค่ะ คุณลูกค้าค่ะ คุณลูกค้าวันนี้จอมเปลี่ยนบรรยากาศจากการที่ทุกครั้งพาคุณลูกค้าไปดูที่ดินแนวบ้านสวน แนวสวนเกษตร เราก็จะอยู่กันตามชานเมืองนอกเมืองอย่างเช่นปทุมธานีบ้างนครนายกบ้างนะคะ คุณลูกค้า วันนี้จอมพาคุณลูกค้าเข้ามาดูที่ดินที่อยู่ในพื้นที่ของเขตกรุงเทพคือเขตหนองจอกอยู่เส้นสุวินทวงศ์ค่ะคุณลูกค้านะคะ ที่ดินที่คุณลูกค้าเห็นอยู่ตรงหน้านี้เลยค่ะคุณลูกค้าค่ะ เป็นที่ดินขนาดสองไร่กว่าๆคือเก้าร้อยสี่สิบหกตารางวาค่ะคุณลูกค้าค่ะ ดีงามตรงที่ว่าที่ดินแปลงนี้อยู่ใกล้ๆโรงเรียนบดินทร์เดชาสี่ที่คุณลูกค้าเห็นหลังคาสีแดงๆนะคะโรงเรียนบดินทร์เดชาสี่นะคะคุณลูกค้า จริงๆถนนหน้าแปลงกว้างถึงสิบสองเมตรค่ะคุณลูกค้าเนาะแล้วก็ไฟฟ้าประปาก็อยู่ใกล้ๆแบบนี้ค่ะคุณลูกค้านะคะที่ดินตรงนี้ต้องจัดว่าเป็นที่ดินพรีเมียมมากค่ะคุณลูกค้าณตอนนี้เราเสนอขายอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพัน บาทต่อตารางวาค่ะคุณลูกค้าค่ะย้ำค่ะที่ดินแปลงพรีเมียมเก้าร้อยสี่สิบหกตารางวาเราเสนอขายต่อตารางวาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพัน บาทต่อตารางวาและเจรจาได้ทุกเงื่อนไขคุณลูกค้าสามารถซื้อสดได้ผ่อนได้คุยกันได้ทุกเงื่อนไขค่ะคุณลูกค้าค่ะ ที่ใกล้ๆกันแปลงที่สองคือที่เป็นรั้วสีสันสวยงามตรงนั้นก็มีเจ้าของแล้วนะเจ้าของเข้ามาล้อมรั้วก็เป็นสีสันสวยงามต้องเรียกว่าณตรงนี้มีเพื่อนบ้านแล้วค่ะคุณลูกค้าค่ะนะคะที่ดินแปลงนี้ดีงามดึงไฟฟ้าประปาใกล้ๆแล้วก็อยู่ใกล้โรงเรียนบดินทร์เดชาสี่คุณลูกค้าสามารถซื้อเพื่อทำธุรกิจได้หลายอย่างค่ะคุณลูกค้าที่ดินสองไร่กว่าๆสามารถทำเป็นบ้านจัดสรรน้อยๆได้ค่ะคุณลูกค้าเนาะทำบ้านจัดสรรได้แล้วก็คุณลูกค้าก็สามารถที่จะซื้อเพื่อทำเป็นลักษณะสำนักงานเป็นโฮมออฟฟิศได้ค่ะคุณลูกค้าค่ะอีกอย่างหนึ่งก็คุณลูกค้าสามารถที่จะทำเป็นลักษณะเหมือนโรงเรียนอนุบาลได้ค่ะคุณลูกค้าเพราะว่าใกล้ๆกันก็จะมีโรงเรียนระดับมัธยมคือโรงเรียนบดินทร์เดชาสี่ที่แปลงนี้ต้องเรียกว่าดีงามสามารถทำกิจการทำธุรกิจได้หลายอย่างนะคะที่ดินในสนามกอล์ฟสุวรรณภูมิสุวินทวงศ์เก้าสิบหกสามารถออกได้ถึงสองเส้นทางไม่ว่าคุณลูกค้าจะมาทางเส้นสุวินทวงศ์เก้าสิบหกนะคะคุณลูกค้าหรือว่าจะมาทางด้านหลังก็คือเอ่อเรียกว่าเป็นถนนร่วมพัฒนาซึ่งจะออกไปสู่ถนนลาดกระบังเข้าสู่สุวรรณภูมิได้ง่ายดายค่ะคุณลูกค้าที่ดินแปลงนี้ต้องเรียกว่าเป็นที่ดินที่เป็นจุดยุทธศาสตร์มากคุณลูกค้าสามารถเดินทางได้สองเส้นทางแล้วก็อยู่ใกล้จุดเช็คอินดังๆหลายจุดอย่างเช่น เมืองญี่ปุ่นจำลองฮาราจูกุอยู่ประมาณช่วงสุวินทวงศ์หนึ่งร้อยสิบนะคะแล้วก็สวนสันทนาการสวนกมล เอฟ บี ที อยู่ใกล้ๆในสนามกอล์ฟสุวรรณภูมิแล้วก็ร้านอาหาร สวนอาหารคิงคองกลางกรุงค่ะคุณลูกค้าค่ะนะคะที่นี่ต้องเรียกว่าเป็นที่ดินแนวพรีเมียมมากคุณลูกค้าสามารถซื้อทำธุรกิจได้หลายอย่างที่ดินขนาดเก้าร้อยสี่สิบหกตารางวาอยู่ในสนามกอล์ฟสุวรรณภูมิสุวินทวงศ์เก้าสิบหกค่ะคุณลูกค้าค่ะคุณลูกค้าสามารถสดได้ผ่อนได้นะคะคุณลูกค้านัดหมายเข้าดูแปลงที่ดินหรือสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมณจอมบ้านสบายใจศูนย์ หก สอง หนึ่ง ห้า เจ็ด สี่ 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 เก้าขอบคุณมากค่ะคุณลูกค้าที่รักค่ะ